ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอนะครับ ที่ดินประมาณ สิบเอ็ด ไร่นะครับ อยู่ในตำบล สระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ นะครับ สิบเอ็ด ไร่ประมาณ สิบเอ็ด ไร่นะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ มีร้านค้า นะครับ ใกล้วัดใกล้โรงเรียนและอนามัยนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์ นะครับที่ดินลักษณะแบบนี้เลยติดถนนสายหลักนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ไปตำบลหนองปิงนะครับเนี่ยไปตำบลหนองปิงจะมีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอด นะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยลักษณะเพื่อนบ้านนะครับอยู่หน้าแปลงที่ดิน นะครับ ลักษณะอย่างนี้เลย จากที่ดินตรงนี้นะครับ ไปตำบลสระกระโจมนะครับ สี่แยกตำบลสระกระโจม ก็ใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด กิโลนะครับ จากที่ดินแปลงนี้ไปอำเภอดอนเจดีย์ก็อยู่ในเกณฑ์ อ่าสิบสองกิโลนะครับสิบสอง สิบสามถึงสิบห้ากิโลเอาง่ายๆสิบห้ากิโลนะครับจากเนี้ยไปประมาณสิบห้ากิโลนะครับอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ครับจากเซ็นทรัลเวสเกตก็อยู่ในเกณฑ์ เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับประมาณอยู่ในเกณฑ์หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ที่ดินแปลงนี้พิเศษของมันก็มีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอดนะครับ ข้อดี นะครับข้อดีก็มีเยอะข้อเสียก็มีนะครับ ข้อเสียก็คือหน้าแคบประมาณหกสิบเมตรนะครับผมใช้คำว่าประมาณหกสิบเมตรที่ดินอยู่ตรงนี้เลยนะครับจากโคนต้นมะขามนะครับตรงไปต้นตาลนะครับแปลงท้ายเลยนะครับ ผมใช้คำว่าประมาณ สามสี่ร้อย เมตรนะครับที่ดินแปลงนี้ความลึกของมัน เป็นรูปลักษณะผ้าขาวม้านะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผ้าขาวม้านะครับ เนี่ย เจ้าของอยู่ต่างประเทศนะครับเป็นเจ้าของบริษัทจิวเวลรี่ทำเรื่องเกี่ยวกับเพชรซื้อที่ดินไว้ยี่สิบปีแล้วล่ะ นะครับ ที่ดินก็จะลักษณะว่างเปล่านะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลย เพื่อนบ้านนะครับก็รอบพื้นที่ดินเลยนะครับ รอบพื้นที่ดินนะครับ ลักษณะน้ำ นะครับน้ำไฟมีนะครับอยู่ติดกับถนนสายหลัก เส้นนี้ก็ตำบลหนองปิง มาสระกระโจมนะครับแต่ พื้นที่ของเราในโฉนดคุดแดงอยู่ในเขตตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เรื่องเพื่อนบ้านนะครับตัดปัญหาเลยไม่เงียบเหงาแน่นอนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับตรงข้ามที่ดิน ของเราสิบเอ็ดไร่นะครับ ตรงข้ามที่ดินของเราสิบเอ็ดไร่ ลักษณะของที่ดินก็จะมีต้นไม้นะครับ เป็นที่ว่างเปล่านะครับ แล้วก็จะมีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอดนะฮะ มีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอด ที่ดินแปลงนี้นะฮะดีมากเลย สำหรับคนที่ งบ อยู่ในเกณฑ์ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับเนี่ยถ้าเป็นทางลงนะครับเป็นทางลงของที่ดินนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ ด้านข้างจะเป็นไร่อ้อย อ่าก็จะมองเห็น หลักเขต ชัดแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นไหม หลักเขตนะครับเนี่ยหลักเขต ไปนู้นเลยนะครับต้นไม้ ผมใช้คำว่าประมาณหกสิบเมตรนะครับที่ดินตามฝาถนนก็ ประมาณ ใช้คำว่าประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะครับหนึ่งเมตรครึ่ง ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนบ้านมีรอบทิศนะครับจากที่ดิน ข้อดีของมันนะครับก็เหมาะนะครับปลูกทำร้านค้าขาค่ายนะครับอยู่กลางใจในชุมชนเลย ไฟฟ้าแรงสูงนะครับตัดปัญหาเรื่องไฟฟ้า ที่ดินอยู่ในเขตตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี นะฮะ ทุนท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ราคา ไม่แพงเลยนะครับ ราคาไม่แพงเลย ไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาท เนี่ยเห็นไหม โอเคนะครับ